เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยแล้วกันนะครับผม อยู่กับผม Teelek ในเกม Line Rangers อย่างเช่นเคยนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการจัดอันดับ สิบ อันดับตัวละครที่เก่งที่สุดในเกม Line Rangers ประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ ซึ่งการจัดอันดับครั้งนี้นะครับผมก็อ้างอิงตาม top ยี่สิบ ของตำนานเลยนะ ว่ามีการใส่ตัวอะไรไว้ในเกมบุกกับเกมตั้งรับบ้างนะครับ ซึ่งการเก็บข้อมูลครั้งนี้นะครับผมก็เก็บในช่วงที่เป็น พี วี พี ปิดลีกพอดีนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อันดับที่ สิบ กันเลยนะครับ อันดับที่ สิบ ก็เป็นตัวของท่านอายนะครับ ท่านอาย โอเคครับ ท่านอายจาก collabo Overlord เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวใหม่ที่ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ จากที่ผมตี พี วี พี ไปเนี่ยเจอบ่อยมากเลยนะตัวนี้นะ บนลีกตำนานเนี่ยมีคนใช้ในเกมป้องกันทั้งหมด ห้า ทีม แล้วก็ในทีมโจมตีเนี่ยใช้กันทั้งหมดเอ่อสิบสาม ทีมนะครับ รวมเป็น สิบแปด ทีมนะ ถามว่ามีความเจ๋งยังไงนะครับ ตัวนี้นะ ก็จะเป็นเรื่องของ skill สอง skill นี้นะครับ skill damage ยกเลิกภาวะอมตะ แล้วก็เอ่อยกเลิกผลลัพธ์ buff ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ แรงใช้ได้นะ แล้วก็ skill buff นะครับ เป็นการสร้าง barrier ในพื้นที่ ห้า วิ ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบแบบต่อเนื่องของพวก อันนี้ค่อนข้างเจ๋งเลยนะครับ ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพวกเนี่ย ใช้ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็เพิ่มความแม่นยำของทักษะ ถ้าเป็นร่าง hyper เนี่ยจะเพิ่มเยอะนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอ้โห แล้วก็ไฮไลท์นะครับนี่ ชะงักเมื่อออกปฏิบัติการสายพลังนะ skill นี้เนี่ยพิเศษแบบใส่ไข่แบบหลายฟองมากนะครับ เนื่องจากที่มันจะชะงักแล้วนะ ถ้าเกิดตัวไหนที่มี skill นี้นะครับ เวลาใส่ เอ่อ สมมุติตัวนี้เป็นสายไหวพริบนะครับ ถ้าใส่ ranger ที่เป็นแบบสายพลังเข้าไปเนี่ย ในทีมเดียวกันทั้งหมดแบบยิ่งใส่เยอะเท่าไหร่เนี่ย ไอตัวนี้นะครับมันก็ยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้นนะ ซึ่งเอ่อถือเป็นความสามารถที่โกงมากนะครับ ตัวไหนมีก็จะเจ๋งมาก แล้วเรื่องของ status อะไรนี้ก็ไม่น่าเกลียดเลยนะครับ ระยะโจมตีถือว่า ก็ปานกลางถึงไกลนะ ถือว่าใช้งานได้นะครับ โอเค cooldown skill ก็เอ่อปกตินะครับ แปด วิ skill damage นะ โอเคนะครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ เก้า เลยนะครับ อันดับที่ เก้า ก็เป็นตัวของ รีไว Final Season นั่นเองนะครับ จาก collabo Attack on Titan Final Season นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีความเจ๋งอยู่ค่อนข้างแบบว่าเจ๋งพอสมควรเลยนะครับ เนื่องจากนี่นั่นเองหยุดศัตรูปฏิบัติการชั่วคราวนะครับ ความสามารถนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็น meta ณปัจจุบันนี้นะครับ เนื่องจากที่ตัวละครสายทางตัวหนืดเนี่ยมันกำลังมาแรง เทรนตัวหนืดมาแรงนะทำให้ตัวที่มีความสามารถแนวๆนี้เนี่ยจะได้รับความนิยม แต่ว่าถ้าเกิดตัวที่มีความสามารถนี้แต่ว่าไม่เก่งพอเนี่ยก็คงไม่ติดทีมนะครับ แต่ว่าตัวนี้นี่มีความพิเศษหลายอย่างนะ มาดูกันที่ skill damage กันเลยนะครับ skill นี้ยกเลิกภาวะปะตะ ยกเลิกการฟื้นฟู แล้วก็สร้างความเสียหายสัมพันธ์ skill ก็มี cooldown ที่โอเค แล้วก็ระยะโจมตีที่ค่อนข้างพอดีนะครับ แต่ว่ามีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งตรงที่มันข้ามหลังเองนะ skill นี้ข้ามหลังนะครับทำให้การใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะดีมากนะ แล้วก็มีการเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ระยะทักษะ แล้วก็ฟื้นฟูเลือดด้วยสำหรับทีมไหนที่ขาด buff พวกนี้เนี่ย ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากนะครับ โอเค พลังโจมตีไกลพลังชีวิตถือว่าโอเคนะครับ ระยะโจมตี สามร้อยสิบ รับได้ ตามนั้นนะ ใช้แร่ค่อนข้างน้อยเลย โอเคสำหรับรีไวเนี่ย จัดไว้ในทีมตั้งรับทั้งหมด สิบสี่ ตัวนั่นเอง ส่วนทีมบุกเนี่ย จัดไว้ทั้งหมด หก ตัวนะครับ ก็ด้วยความสามารถนี้นะทำให้เกมตั้งรับเนี่ยได้รับความนิยม จากทั้งหมด สี่สิบ ทีมเนี่ย ใช้กัน ยี่สิบ ทีมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อกันที่อันดับที่ แปด เลยนะ อันดับที่ แปด เนี่ย เอ่อ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นตัว เก้า ดาวตัวแรกของเกมนี้นะครับ นั่นก็คือบาวอนุบิสนั่นเอง ตัวนี้มีความพิเศษยังไงนะ ก็ตรงที่ summon ของมันเลยนะ summon ที่แบบว่าข้ามหลังแบบลึกสุดๆ แบบต่อกลางดงเลยอะไม่พอนะยังอัญเชิญมันทั้งสองโลงอีกนะครับ สุดมากนะ cooldown skill นี้ต่ำด้วยนะครับทำให้การแบบ เอ่อ เสกโลงของมันเนี่ยบ่อยมากนะ แล้วก็เรื่องของความถึกของโลงนี่บอกเลยว่า โอ้โห ถึกจริงนะครับ แล้วก็ skill buff นี่ก็เป็นผลพลอยได้นะครับ มีการเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่เราทักษะ แล้วก็ฟื้นฟูด้วย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับทำให้ตัวนี้ติด meta นะ นี่เลย ขัดขวางการสร้างกองทัพของศัตรูนั่นเองนะครับ แน่นอนนะ combo ตัวหนืดมาแรงตัวนี้ก็พลาดไม่ได้นะครับ ต้องมีติดทีมไว้สักตัวนะ แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งพลังชีวิตเยอะมาก อืม วิ่งเร็ว ระยะโจมตีโอเค โอเค เจ๋งไปเลยนะครับตัวนี้ ในเกมบุกก็ใช้กันทั้งหมด สิบแปด ทีมนะครับ สิบแปด ทีมใช้ตัวนี้นะ แล้วก็เกมตั้งรับนะครับ ใช้กัน แปด ทีมนะครับ รวมเป็น ยี่สิบหก ทีมจากทั้งหมด สี่สิบ ทีมนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ โอเคครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ เจ็ด เลยนะครับ อันดับที่ เจ็ด ก็ตกเป็นของนี่แหละครับ เชฟซูชิชื่อดังนั่นเองไว้ โอเค ตัวนี้มีความเจ๋งยังไงนะครับ ก็ด้วย skill damage สอง skill มันทำให้เออเป็นตัว damage มืดที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ skill damage ที่มันทะลุอมตะเนี่ยมีความลึก แล้วก็ cooldown ต่ำเป็นอย่างมากนะทำให้แบบเอาไปเล่นจริงเนี่ย skill damage ปล่อยไม่ยั้งเลยนะครับ แล้วก็ถึงแม้จะไม่มีแบบความสามารถ hyper เนี่ย แต่ว่า damage มืดในตอนนี้เนี่ยมันมีตัวเก่งๆน้อยเหลือเกินนะ ซึ่งทำให้ขาดแบบตำแหน่ง damage มืดนะครับ ตัวนี้ก็เลยมาทดแทนเรื่องของ damage ให้นั่นเอง โอเค ส่วนเรื่องของ status นี่ยืนไกลมากนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า จุด แต่ว่าความเร็วเคลื่อนที่อาจจะต่ำไปนิดสักนิดนึงนะ ก็แลกๆกันไปนะครับ สำหรับทีมนั่นเองของซูชิมีคนใช้ทั้งหมด สิบสอง ทีม แล้วก็ทีมตั้งรับเนี่ยใช้กันทั้งหมด สิบเจ็ด ทีมนะครับ รวมเป็น ยี่สิบเก้า ทีมนะ ตัวนี้ก็จะไปเด่นทีมตั้งรับนะครับผม นะ โอเคครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ หก เลยนะครับ อันดับที่ หก ก็อาจจะเป็นตัวเก่าสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังได้รับความนิยมอยู่นั่นก็คือ บาวมายากลนั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ย ช่วงออกมาใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่ได้รับความนิยมมากนะ ต้องย้อนแบบ ไปช่วงที่มันออกมาใหม่ๆเลยนะ ยังไม่ได้รับความนิยมนะครับ ถึงแม้ status ของมันจะขี้โกงขนาดไหนนะ แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่แร่หนืดมาแรงนะครับ ทำให้ตัวนี้เนี่ยอาจจะมีคนใช้น้อยไปสักหน่อย แต่พอ combo ตัวหนืดมาแรงเมื่อไหร่เนี่ย ตัวนี้ก็จะติดทุกทีมเลยนะครับ แบบสุดจริงตัวนี้ ยิ่งสมัยนี้นะครับ มีการทำให้เป็นร่างเก้าดาวได้แล้วเนี่ย ทำให้ยิ่งได้รับความนิยมเข้าไปใหญ่นะ เนื่องจาก status เดิมที่แบบว่าสุดอยู่แล้วนะครับ ยิ่งกลายเป็นเก้าดาวนี้บอกเลยว่า โอ้โห เกินไปนะ ทั้งพลังโจมตีพลังชีวิตอะไรนี่แบบว่าสุดนะครับ เรื่องของระยะโจมตีความเร็วเคลื่อนที่ก็ถือว่าใช้งานได้เลยนะ โอเคแน่นอนนะครับ ตัวนี้มี combo ตัวหนึ่งทำให้ติดทีม meta ปัจจุบันนี้นั่นเอง เดี๋ยวผมขอคุยโมเรื่องแบบว่าความโกงมาสักนิดนึงครับ skill หนึ่ง damage ทะลุมตะกระเด็นถอยหลัง skill นี้นี่มีความลึก สี่ร้อยห้าสิบ จุด cooldown สามวิ โอ้โห สุดกว่านี้มีอีกไหมนะครับ ก็เป็น damage ได้นะ ถึงจะเป็นสายพลังก็ตาม แล้วก็ skill สองนะครับ เป็นการ buff เพิ่มพลังชีวิต ห้าร้อย เพิ่มต้านรักษาเพิ่มฟื้นฟูพลังชีวิตนะ กว้าง สี่ร้อย จุดนะครับ buff ทั่วทั้งทีมนั่นเอง โอ้โห บอกเลยว่าเจ๋งสุดๆนะครับตัวนี้ ในทีมนั่นเองเนี่ย มีคนใช้ทั้งหมด สิบหก ทีม ส่วนทีมตั้งรับเนี่ย ใช้กันทั้งหมด สิบแปด ทีม รวมเป็น สามสิบสี่ ทีม จากทั้งหมด สี่สิบ ทีม นั่นเอง ตัวนี้ได้รับความนิยมสูงมากนะครับผม ก็เลยตกไปอยู่อันดับที่ หก นั่นเอง โอเค ไปต่อกันที่อันดับที่ ห้า นะครับ อันดับที่ ห้า นี่เริ่มจะ แบบว่า เอ่อ แบบทุกทีมต้องมีแล้วนะครับ เพราะว่าเก่งจริงนะ ตั้งแต่อันดับ ห้า ขึ้นไปนี่ก็คือแบบ ต้องมีให้ได้นะครับ นั่นก็เป็นตัวใหม่ เป็นตัวของ Sally Pitcher นั่นเองนะครับ ตัวนี้นี่มาแทนตำแหน่งตัว Reset Skill เลยนะครับ เนื่องจากตัว Reset Skill สมัยนี้เนี่ย ก็คือตัวนี้นี่แหละ มันมีความสามารถนี้นะครับ ขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรู ซึ่งไอ้พวกตัว Reset Skill อย่างบากิหรือเอลซ่าอย่างนี้ไม่มีนะครับ ทำให้ตัวนี้มาแทนในตำแหน่งนี้นั่นเอง ประจวบเหมาะกับที่ตัวนี้มี damage skill เป็น damage สามพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยกเลิกผลลัพธ์ buff ทำให้ศัตรูชะงักแล้วก็กระเด็นถอยหลังด้วยนะ ถึงจะไม่ทะลุอมตะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่แบบว่าศัตรูไม่มี buff อมตะนะครับ ก็เตรียมโดนกระเด็นชะงักถอยหลังของมันได้เลย และมียกเลิกยกเลิกผลลัพธ์ buff ด้วยนะ ถือว่าใช้งานได้นะครับ แล้วก็นี่นะเป็นตัว damage มืดด้วย โอ้โห บอกเลยว่าใช้งานดีสุดๆ พลังโจมตีกาย พลังชีวิต status อะไรมันเนี่ยถือว่าโอเคนะครับ แต่เรื่องระยะโจมตีนี่อาจจะ เอ่อ อาจจะ ยืนไม่ค่อยไกลแบบ ยังไม่สุดมากนะครับ แต่ระยะนี้ก็ ถือว่าหลบได้อยู่นิดนึง โอเคนะครับ ตัวนี้ประมาณนี้เลยนะ มีคนใช้ทั้งหมด สามสิบแปด ทีมจากทั้งหมด สี่สิบ ทีมนะครับ ไม่คงไม่ต้องไปดูแหละว่าทีมนั่นเองทีมตั้งรับ มีคนใช้กันเท่าไหร่นะ เพราะว่าแทบ ทุกทีมใช้กันนะครับ ไปต่อกันที่อันดับที่สี่นะครับ อันดับที่สี่เนี่ยก็ตกเป็นของเซลลี่กระต่าย เดี๋ยวหาไม่เจอ โอเค นี่นะครับ เซลลี่กระต่าย นาฬิกาจักรกล ตัวนี้สามารถทำเป็นร่างเก้าดาวได้ตั้งนานแล้วนะครับ โอเค ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ตัวนี้ติด meta เนี่ย ก็หลายๆปัจจัยนะ อย่างแรกเลยนะครับ ตัวหนืดแน่นอน ก็เลยมาทำให้ตัวนี้มานะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นเรื่องของ skill buff นะครับ skill buff นี่มีความกว้าง สี่ร้อย จุด สร้าง barrier เพิ่มพลังชีวิตความเร็วการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวนี้เนี่ยได้รับความนิยมมากๆนั่นเองก็คือ เป็นเรื่องของ buff เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่นะครับ เพิ่ม หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ด วิ ถือว่าเยอะใช่ไหมครับ ไม่พอนะ ตัวนี้มีความเร็วการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แถมการ buff ของมันเนี่ยไม่ชักช้านะครับ คือแอนิเมชันเนี่ย แบบว่ารีบ รีบทำรีบแสดงรีบไปนะครับ ทำให้ตัวนี้เนี่ยสามารถไปแบบ ไปยืนชนให้ก่อนได้นะครับ แบบวิ่งไปชนให้เพื่อนได้ทัน นั่นเอง แล้วก็ skill damage อาจจะไม่ทะลุมาตานะ แต่ว่า damage ธาตุมืดก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ มี stun มีป่วน มีแบบยกเลิกขัดขวางการฟื้นฟู โอเค ตัวมันก็ประมาณนี้เลยนะครับ เลือดอะไรก็ถือว่าเยอะพอสมควร และโจมตี แปดสิบแปด ถือว่าใช้งานได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ใช้แร่น้อยมากๆนั่นเอง ถึงก็ทำให้มีความน่าใช้งานสุดๆไปเลยนะครับ จากทั้งหมด สี่สิบ ทีมตัวนี้ใช้กันทั้งหมด สามสิบเก้า ทีม เจ๋งสุดๆไปเลยนะครับ หลังจากนี้นะครับ top ทีมเป็นต้นไปเนี่ย จากทั้งหมด สี่สิบ ทีมใช้กันทั้งหมด สี่สิบ ทีมเลยนะครับ เกมบุกเกมตั้งรับนี่ใส่กันได้หมดเลยนะ มีความนิยมสูงเป็นอย่างมากเลยนะครับผม แต่ว่า ผมก็ขอใช้คติส่วนตัวในการจัดอันดับแล้วกันนะ โดยที่ผมจะเรียงจาก ตัว damage เนี่ยให้เป็นตัวแบบ อันดับ top ๆนะครับ แล้วก็พวกตัวชนอะไรอย่างนี้จะรองลงมานะ อันนี้คติส่วนตัวนะครับ ไม่ว่ากันนะ อันดับที่สาม ก็เป็นตัวของเอเลนเยเกอร์เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็ออกมาช่วงคอนโวไททัน มีความเจ๋งอยู่หลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาโม้กัน หนึ่งก็คือ skill นี้เลยนะครับ หยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราว นี่เลยทำให้ติด meta นะครับ แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็นี่นะครับ skill นี้ เคลื่อนย้ายไปยังกองทัพศัตรูยกเลิกความเสียหายแล้วก็เอ้ยยกเลิกทักษะอมตะแล้วก็สร้างความเสียหาย สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ skill นี้พิเศษยังไงนะครับ ก็คือเป็น skill ข้ามแผงหลังที่ค่อนข้างลึกเป็นอย่างมากนะ จะเห็นได้ว่ามันกระโดดไกลสุดเลย แล้วก็ cooldown มันเนี่ยต่ำมากๆนะครับ อยู่ที่ หก วินั่นเอง ซึ่งทำให้ตัวนี้เนี่ยมันสามารถแบบข้ามรัวๆได้นะ โอ้โห โกงมาก แล้วก็ เอ่อ ระยะ skill เนี่ย สามร้อยห้าสิบ จุด จัดว่าลึกมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับตัวแบบข้ามแบบอัลบิโดอะไรอย่างงี้นะ มันยังไม่สุดขนาดนี้เลย แล้วก็ skill buff ของมันนะครับ สร้าง barrier ในพื้นที่เพิ่มพลังชีวิตแล้วก็เพิ่มหลบทักษะ ถือว่าใช้งานได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย พอมี buff ที่ดีขนาดนี้นะครับ เวลามันข้ามไปเนี่ยมันก็จะตายยากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ status อะไรของมันนี่ถือว่า เอ่อ ใช้งานได้นะครับ เลือดเยอะมากนะ แล้วก็ระยะโจมตี ใช้งานได้ความเร็วเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยแปด ถือว่าเร็วเลยทีเดียว โอเคครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับเอเลนนะครับผม ใครที่มีก็แนะนำให้ใช้เลยนะ เจ๋งมาก อันดับที่สองนะครับ ตกเป็นของเรมจากโคโลโบรีซีโร่เนี่ยนะครับผม ตัวนี้นี่ออกมาแรกๆนี่ เอ่อ ยังได้รับความสนใจน้อยกว่าเอมิเลียนะครับ แต่พอผ่านไปผ่านมาเนี่ย ตัวนี้กลายเป็นตัวที่รับความนิยมสูงมากนั่นเอง ก็คือคนใช้กันทุกทีมนะครับ ถามว่าตัวนี้เก่งยังไงนะ ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็น skill นี้นะครับ ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู ยกเลิกผลลัพธ์ buff แล้วก็สร้างความเสียหาย สี่พัน อันนี้เป็น damage ที่ เอ่อทะลุอมตะนะ แจ่มไม่พอยังมี skill นี้อีก นี่น่าจะเป็น skill ที่ทำให้ตัวนี้ติด meta นะครับ เคลื่อนย้ายศัตรูไปแนวหลัง ถ้าติดไม่ดีก็คงไม่ติด meta นั่นเองนะ ซึ่ง skill นี้ติดดีจริงๆนะครับ เท่าที่ลองใช้หรือว่าเคยเจอเนี่ย จะเห็นเลยนะว่ามันติดดีจริงๆนะครับ ศัตรูนี่ไปแนวหลังกันรัวๆนะ โอเคก็ตามนี้เลยนะครับ skill buff นี่มีเพิ่มระยะโจมตีด้วยอาจจะทำให้แบบว่าเพื่อนเรายืนไกลขึ้นนั่นเอง แล้วก็มีการเพิ่มระยะอัตราความแม่นยำของทักษะด้วย แล้วก็นี่นะครับ skill นี้นะครับ ใบ้สายไหวพริบนะ skill นี้นอกจากจะใบ้สายไหวพริบแล้วเนี่ย ยังทำให้เอ่อตัวนี้เนี่ยสามารถเล่น bug ได้นะครับ ก็คือเวลาใส่สายเอ่อสายไหวพริบทีมเดียวกับมันเนี่ย ใส่ไว้ในทีมเดียวกับมันก็ทำให้ตัวนี้สามารถตีแรงขึ้น skill damage อะไรนี่คือสุด แล้วก็แบบ status อะไรนี่แบบเพิ่มขึ้นนะครับ ค่าแฝงนี่คือมาเต็มนะ skill นี้นะครับผมสามารถเอาไปใช้เล่นโหมดอะไรก็ได้นั่นเอง อืม ก็การใบ้สายไหวพริบผมมองว่าน่าจะมีประโยชน์มากนะครับ เพราะว่าตัว damage หลักๆเนี่ยมันจะเป็นตัวสายไหวพริบซะมากนะครับ ซึ่งเอ่อการใบ้สายไหวพริบเนี่ยทำให้ตัว damage พวกนั้นเนี่ยออก skill ไม่ได้ก็จะโกงเป็นอย่างมากนั่นเอง ซึ่งติดแน่นอนนะครับ skill นี้ถ้าติดทีนึงก็คือติดทั้งแถบนั่นเองนะแต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่าโอเค เดี๋ยวเราไปอันดับที่หนึ่งกันเลยนะ อันดับที่หนึ่งของ การจัดอันดับครั้งนี้นะครับ ก็เพื่อนๆน่าจะเดากันออกนะ ก็เป็นตัวของเอ่อนี่เลยนะครับเบลล็อกนั่นเองนะ ตัวนี้ผมจัดให้เป็นอันดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมมีนะ <laughs> ล้อเล่น ตัวนี้เป็นอันดับที่หนึ่งเพราะว่า skill นี้เลยนะครับ skill damage ทะลุมตะ ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูแล้วก็ หยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพรรคเอ้ยของศัตรูนั่นเอง ซึ่งเจ๋งมากๆเลยนะครับ skill การหยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบเนี่ย นะครับ สามารถไป combo กับตัวที่ เอ่อมี skill แนวๆแบบอย่างสมัยก่อนเนี้ยจะ combo กับเจสสิก้าแสงนะครับ ที่มีการลดหลบ skill หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำให้ศัตรูไม่สามารถล้างลดลดหลบ skill ได้นั่นเองนะ แล้วก็ damage ของมันเนี่ยถือว่าแรงเป็นอันดับต้นๆของเกมนะครับ เพราะว่า status เดิมของมันเนี่ยสุดๆไปเลย แล้วก็ตัวนี้บางทีก็ข้ามหลังด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าโกงมาก skill buff เนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่นะ สมัยนี้นะ เพราะว่ามีตัว buff คล้ายๆกันเยอะมาก เรื่องของ ความสามารถการผลิตแร่เนี่ย เอ่อหมายถึงขัดขวางการผลิตแร่นะครับ อาจจะไม่ใช่เทรนในปัจจุบันแต่ก็ ไม่ใช่ปัญหานะที่ตัวนี้จะ ไม่ติด meta นะครับ ก็ยังติดนะ ทุกทีมใช้นะครับ มาดูกันที่ status เนี่ย ระยะโจมตี สามร้อยแปดสิบ ถือว่าไกลมากๆเลยนะครับ สามารถหลบ skill ด้วยระยะ นี้ได้เลยนะ แล้วก็เอ่มมีอะไรอีกพลังชีวิตก็ถือว่าเยอะ ตามมานะครับ ตัวนี้ติด meta ได้เลยที่ไม่ต้องพึ่งความสามารถ hyper ด้วยซ้ำนะ แต่อันนี้พึ่งไหมเนี่ย เอ่อ แล้วแต่เลย โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอันดับที่หนึ่งนั่นเองนะ สำหรับการจัดอันดับครั้งนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะผม เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม จะมีติอะไรติชมก็เออ อย่าแรงมากแล้วกันนะ <laughs> คนทำคลิปมีหัวใจสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกัน